สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ เรามาดูกันว่าคลิป random นะคะดวงความรักของชาวธาตุไฟนะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ พลังงานนะคะของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษนะคะ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะ ก็ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะคะเพื่อนๆ สามารถที่จะรับชมนะคะ รับฟังเพื่อความบันเทิงได้ หรือถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวนะคะ พลังงานในคลิปนี้ตรงกับตัวคุณนะ ก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่นะคะ ไปลองปรับใช้กันได้เนาะ ก็เป็นพลังงานที่ขึ้นมานะคะ ในรูปแบบของความรักความสัมพันธ์ที่เป็นภาพรวมเนาะ ก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังไปแต่พลังงานดีๆนะคะ จากคลิปนี้นะ มาเริ่มกันเลยนะคะ พลังงานของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์นะคะ แล้วก็ราศีธนูนะคะ ไพ่ขึ้น 3 ถ้วยนะคะ The Tower ค่ะ มีพลังงาน 10 ถ้วยนะคะ ไพ่ Death แล้วก็ The Moon นะคะ มันมีความรู้สึกว่าในช่วงเนี้ยพลังงานของตัวคุณน่ะ ชาวธาตุไฟมันน่าจะมีอะไรที่เหมือนแบบเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องเกี่ยวกับพลังงานของคนเก่าๆได้นะคะ มีพลังงานของคนเก่าๆ คนที่จบไปแล้ว แยกย้ายกันไปแล้วขึ้นมาด้วย มีพลังงานการ reverse มีพลังงานการเปลี่ยนแปลง หรือว่าเรื่องราวที่เซอร์ไพรส์คุณอยู่ในช่วงเวลานี้ด้วยนะคะ หรือมีเกณฑ์ว่าคุณอาจจะได้ ending กับปัญหา หรือว่าความสัมพันธ์อะไรบางอย่างไปเนาะ มันมีอะไรที่เกิดขึ้นกับคุณแบบกระทันหันน่ะแบบที่ไม่ทันตั้งตัวด้วย อันนี้พลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ มีทิศทางที่รู้สึกว่ามันมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวคุณแบบกระทันหันเหมือนกันเนาะ มีอะไรที่คุณไม่คาดคิดมาก่อน พลังงานขึ้น The Tower นะคะ อ่ะ ประมาณนี้คือลักษณะทิศทางพลังงานที่ขึ้นมาเนี่ย มันมองว่ามันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนั่นแหละ เป็นทิศทางของการเปลี่ยนแปลงที่ ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์ความรู้สึกของตัวคุณอยู่เหมือนกัน มีอะไรที่มันแบบเหนือความคาดหมายนะคะ จากที่ ชาวธาตุไฟคิดนะ มนว่าในตอนนี้คุณมีความคิดเยอะคิดมากเกี่ยวกับเรื่องบางเรื่อง มีความกังวลใจไพ่ขึ้นพลังงาน The Moon นะคะ แล้วก็มี Tower ขึ้นมา มีพลังงาน ที่เรารู้สึกว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงแล้วมันแบบ beyond เกินความแบบความคิดเกินความคาดหมายของเราไป หรือบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะแบบ เกิดขึ้นตามที่เรา plan ไว้แหละ แต่ว่ามันเร็วหรือว่า ปุบปับฉับพลันกว่าที่คิดนะคะ อันนี้ในรูปแบบของพลังงานที่ขึ้นมาของ ชาวธาตุไฟนะ บางอย่างมันอาจจะแบบเร็วกว่าที่คุณคิดอะ หรือมันปุบปับฉับพลันกระทันหันนะคะ ประมาณนี้เนาะ ลักษณะของพลังงานที่ขึ้นมานะคะ มนมองว่าอยู่ใน step ที่เหมือนกับ เป็นช่วงเวลาที่ชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูเนี่ย น่าจะ มีความรู้สึกว่า มันได้มีโอกาสในเรื่องราวของการที่เราเปิดใจในการทำความรู้จักกับคนใหม่ๆเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะคะไพ่ขึ้นพลังงาน3ถ้วยเนาะ มีพลังงานของ Community นะคะ มีพลังงานของ Friendship มากขึ้นในช่วงเวลานี้เนาะ ก็น่าจะมี Community มีกิจกรรม มีสังคมใหม่ๆ เพิ่มเติมมากขึ้นในชีวิตในช่วงเวลานี้นะ ทีนี้มองกันไปถึงทิศทางพลังงานว่า ยังไงบ้างเนาะ มนก็มองว่าถ้าในช่วงเวลานี้เนี่ยอยู่ใน step หรือว่าอยู่ในช่วงเวลาที่ คุณกำลังมองหาความสัมพันธ์ที่สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของการเติมเต็มความสุขนะคะ มีความแบบ รู้สึกของความเป็นครอบครัว มีความเป็น Family อะ หรือว่าบางคนอาจจะมีในเรื่องราวของพลังงานเก่า เนาะ คนที่อาจจะ เคยเป็นครอบครัวเดียวกัน คนที่มีความผูกพันกันอย่างเงี้ยขึ้นมาก็ได้ ในช่วงเวลานี้นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าพลังงาน10ถ้วยขึ้นมา แล้วก็มีคู่ไพ่เดท มี The Tower ก่อนหน้านี้มันอาจจะเป็นใน ทิศทางที่คุณได้จบความสัมพันธ์บางอย่างไปแบบกระทันหัน ก็ได้นะพลังงานที่ขึ้นมามองว่าในเวลานี้เปิดใจในการแบบ ทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่คนใหม่ๆมากขึ้น นะคะ มากกว่าแต่ก่อน ทิศทางพลังงานที่ขึ้นมาแนวโน้มจะเป็นอย่างไร มนว่าแนวโน้มเนี่ยมันก็จะไปในเวของการที่ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างก็ได้นะ คือในเวลานี้เนี่ยพูดถึงการเปลี่ยนแปลงจริงๆนะคะ แล้วก็มีหลายเรื่องที่เกิดขึ้นมาแล้วค่อนข้างที่จะ เซอร์ไพรส์ความรู้สึกของตัวคุณเนาะประมาณนี้ ในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ภาพรวมพลังงานความสัมพันธ์นะมีพลังงาน สามถ้วยขึ้นมาเนาะ เป็นทิศทางเป็นพลังงานของ โอกาสนะคะทางความรู้สึกเนาะเป็นทิศทางเป็นพลังงานของ โอกาสทางความรู้สึกนะคะว่าทิศทางแนวทางนี้มัน จะต่อยอดได้ไหมคือมนรู้สึกว่าคุณแอบมีความกังวลใจขึ้นอะ ในเวลานี้ดูเหมือนคิดมากเหมือนกันนะคะถ้าเกิดว่ามีสถานการณ์อะไร ที่จะให้คุณต้องตัดสินใจหรือว่า มีสถานการณ์อะไรที่จะให้ชาวธาตุไฟต้องเลือกในเวลานี้มนว่าคุณจะเลือกทำตามสัญชาตญาณหรือว่า ทำตามความรู้สึกของตัวเองไพ่ขึ้นพลังงาน The Moon ขึ้นมามนว่ามันมีเรื่องที่คุณยังลังเลอยู่ในใจในช่วงเวลานี้นะคะ มีเรื่องราวที่คุณแบบลังเลลังเลอยู่ ในสถานการณ์ในตอนนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทิศทางพลังงานนะคะในแง่มุมของ ความรู้สึกนะคะที่จะเกิดขึ้นใน step ต่อจากนี้เนาะ จะเป็นไปยังไงบ้างขอดูที่พลังงานนะคะของชาวธาตุไฟเพิ่มเติมหน่อย มันจะขอดูหน่อยว่าพลังงานของชาวธาตุไฟนะคะเพิ่มเติมเป็นอย่างไรมาดูซิ พลังงานมีขึ้น4ไม้เท้ามี1ดาบ มีพลังงาน5ไม้เท้า The Emperor แล้วก็2ไม้เท้านะคะ พลังงานที่ขึ้นมาเนี่ยมองว่าคุณมอง สเต็ปของความรักความสัมพันธ์เนี่ย ไปในจุดที่เหมือนกับมองถึงความมั่นคง มันมีความรู้สึกว่าในเวลานี้คุณเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะ ความคิดคุณอย่างเงี้ยค่ะการตัดสินใจคุณมีภาวะความเป็นผู้นำเนาะแล้วก็ มีภาวะของการเป็นแบบคนที่ มีวุฒิภาวะ คุณทำอะไรตัดสินใจเนี่ยด้วยเหตุและผลนะคะในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะ ประมาณนี้ในสถานการณ์ที่ขึ้นมา อ่ะทีนี้พลังงานที่ขึ้นมาเนี่ย มันมองว่าอยู่ใน step หรือว่าอยู่ในช่วงเวลาของโอกาสความมั่นคงนะคะที่จะเกิดขึ้นเนาะ โอกาสความมั่นคงที่จะเกิดขึ้นนะคะ ก็มองว่ามันจะมีความชัดเจนอะไรบางอย่างแหละที่ปรากฏขึ้นมาแล้วก็ เป็นการต่อยอดในเรื่องของ ความมั่นคงนะที่มากยิ่งขึ้น ทิศทางพลังงานที่แบบ เป็นในเรื่องราวของ แนวทางต่างๆอะค่ะมนมองว่าก็จะอยู่ใน step ของการที่คุณในเวลานี้มีความมั่นใจในตัวเองด้วยนะ มันมีเรื่องของพลังงานอีโก้นะคะ บางสิ่งบางอย่างที่เราแบบ ยึดมั่นถือมั่นน่ะบางครั้งมันก็อาจจะทำให้เรามีความ ขัดแย้งนะคะ หรือว่ามีความ conflict นะคะกับคนรอบข้างขึ้นมาได้ด้วย ลักษณะพลังงานที่ขึ้นมาเนาะ ประมาณนี้ ทิศทางแนวทางการต่อยอดเรื่องความมั่นคงนะคะ ประมาณนั้น ทิศทางพลังงานอื่นเนาะการ วาง step ถัดมานะคะ หรือว่าวางแนวทางอื่นๆน่ะ มันมีโอกาสมีความรู้สึกว่า ไปใน step ไหนได้ยังไงได้เนาะคือเรารู้สึกว่าคุณวางเป้าหมายถึงความมั่นคงจริงๆนะถ้าในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ มีการคาดหวังพลังงานการ celebrate อย่างเงี้ยค่ะการแบบเราจะมีความรักมี partner ที่ไปถึงการแต่งงานการหมั้นหมายอันนี้พลังงานตัวตนคุณนะแล้วก็ ถ้าคนที่เข้ามาเนี่ยจะต้องต่อกันติดกับคุณในเรื่องราวของพลังงาน partner พลังงาน partner การ planning การวางแผนชีวิตไปด้วยกันได้ไหม step มุมมองเนี่ยที่คุณจะ พิจารณานะคะแล้วก็คัดเลือกเขาเข้ามาในชีวิตเนาะว่ามันมีมุมมองหรือมีความคิดแล้วการกระทำอะมันไปด้วยกันได้ใน step นั้นจริงไหมนะคะประมาณนี้เลย ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะมีพลังงานของใครนะที่เขากำลังสนใจคุณอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะชาวธาตุไฟเรามาดูกันสิ พลังงานของใครคะที่กำลังให้ความสนใจนะกับชาวธาตุไฟอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะไพ่ขึ้น10ดาบนะคะ Queen of Coins Justice นะ มีพลังงาน King of Cup นะคะขึ้นมาเนาะ โอกาสพลังงานที่ขึ้นมานะคะมันมองว่าอยู่ในการ ในแง่มุมของการฟื้นฟูการฮีลความรู้สึก นะคะแล้วก็ มันมีพลังงานของการ ที่คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่เคยมีประเด็นอะไรกับคุณก็ได้นะไพ่ขึ้นพลังงาน10ดาบอะ เคยมีประเด็นหรือว่าอาจจะเคยมี การที่ต้องมา rebirth เคลียร์ clearing พลังงานต่างๆระหว่าง กันและกันนะคะ หรือว่าเขาเองอาจจะเป็นคนหนึ่งที่เคยมีประสบการณ์นะคะทางความรักเกี่ยวกับในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์มาที่มันแบบ อาจจะต้องการการ healing ความรู้สึกแบบเนี้ยมีประสบการณ์ที่มันหนักหน่วงมานะคะทางความรักเนาะแล้วก็มันมองว่าคนคนนี้นะคะน่าจะเป็น คนที่เขามองหาความสัมพันธ์ที่มีความแฟร์นะคะหรือว่าถ้าเขาเข้ามา มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่การให้การรับอะมันมีความเท่าเทียมกัน หรือว่าคุณกับเขาอาจจะได้พูดคุยกันด้วยเหตุและผลกันมากยิ่งขึ้นเนาะ คือไม่ใช่แบบว่าเป็นการใช้ emotion ไม่ได้ใช้อารมณ์นำการตัดสินใจในการแก้ไขปัญหา มนว่าคนคนนี้เป็นคนที่เป็นสาย support นะในเรื่องของจิตใจนะคะ เป็นสาย support ในเรื่องของจิตใจแบบว่าเหมือนแบบถ้ามีแนวทางในการที่จะแก้ปัญหามนว่าเขาเป็นคนที่ใช้ความประนีประนอมอะ พยายามมองถึงใจเขาใจเรานะคะ ไม่ได้แบบ โอ้โห เป็นสายที่แบบลุยเขาจะต้องถูก หรือว่าจะมีใครถูกใครผิดแบบเนี้ยค่ะ จะไม่ใช่ในสไตล์นั้นเนาะ ทิศทางพลังงานที่ขึ้นมานะคะ มนมองว่า เป็นพลังงานของ โอกาสทางความรักทางความรู้สึกที่ คนคนนี้เขาก็อยากได้ความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคงเหมือนกันนะ แบบว่า มันอาจจะไม่ต้องหวือหวาอะไรมากมาย แต่ว่าคบคุยกันไปเรื่อยๆ แล้วมีความจริงใจให้แก่กันและกันอะ แล้วเป็นการต่อยอดเป็นมุมมองที่แบบ ไปต่อได้แบบว่าเรื่อยๆให้เวลากับความสัมพันธ์ แล้วก็ให้ความสม่ำเสมอเนาะ คือไม่ได้มองแค่วันนี้พรุ่งนี้ค่ะ มองไปถึงระยะยาวที่เป็นความมั่นคงในความสัมพันธ์ที่จะสามารถเกิดขึ้นได้ประมาณนี้เนาะ อันนี้ในสถานการณ์ที่ขึ้นมานะคะ เพิ่มเติมในส่วนของ พลังงานที่เป็น Justice เนาะ มนว่าเขาเป็นคนที่ชอบพูดคุยด้วยเหตุและผลมากกว่า ถ้าแบบ มนว่าเขาเป็นคนที่ยึดหลักของความถูกต้อง ต่อให้แบบมีพลังงานความรู้สึก มีพลังงานความรักอะไรก็ตาม เอาเหตุผลนำมาก่อน นะคะ ยึดหลักของความถูกต้องมากกว่าถูกใจนะ สำหรับคนคนนี้นะคะ เราไปดูกันต่อว่าพลังงานเนาะจะเป็นในทิศทางไหนยังไงอีกนะคะ ไปดูกัน เพิ่มเติมนะ ดูซิว่าคนคนนี้อ่ะเขามีความคิดหรือว่ามีความรู้สึกยังไงเนาะ ทำไมถึงสนใจชาวธาตุไฟคะ The Fool มี6ถ้วย มีพลังงาน5เหรียญ8เหรียญนะคะ แล้วก็อัศวินถือถ้วยขึ้นมา ทำไมมีความรู้สึกว่าเป็นคนพลังงานแบบที่คุณอาจจะรู้จักมาก่อนหน้านี้แล้วนะ สำหรับพลังงานคนนี้อาจจะเป็นคนที่ คุณคุ้นเคยหรือว่าเป็นพลังงานของคนที่คุณรู้จักมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ชาวธาตุไฟคุณน่าจะรู้จักเขามาแล้วบางคนอ่ะมนต้องบอกแบบนี้ว่าอาจจะมีพลังงานแบบ คนเก่าได้นะ สำหรับบางคนจะ เป็นพลังงานของคนเก่าๆได้ด้วยนะคะ พลังงานประมาณนี้ ทิศทางแนวทางของความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ มนมองว่ามันเหมือนกับความรู้สึกว่าในเวลานี้เขาเหมือนขาดหายอะไรไป เหมือน ไม่ได้รับการเติมเต็มในแง่มุมของความรู้สึกอะ ถ้าเป็นพลังงานคนเก่ามนว่าการที่เขาไม่มีคุณเนี่ย มันเหงา มันเศร้า มันแบบเหมือน อะไรมันขาดหายไปอะค่ะ แล้วก็รู้สึกคิดถึงคุณนะพลังงานหกถ้วยขึ้นมามันเป็น แง่มุมความรู้สึกว่าน่าจะคิดถึงอะ คิดถึงช่วงเวลาดีๆนะคะ ระหว่างตัวคุณตัวเขา คิดถึงสถานการณ์ ความทรงจำที่เป็น memory ดีๆอะ มันเป็นสื่อถึงพลังงานของ memory เนาะ ประมาณนี้อะ สิ่งที่ขึ้นมานะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าพลังงาน จะเป็นยังไงอีกเนาะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะ ใน step แล้วก็ ในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้เนาะ ว่า แนวโน้มแล้วก็ทิศทางนะคะ ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นจะเป็นยังไง แต่พลังงานภาพรวมที่ขึ้นมาตรงเนี้ย มนว่าความรู้สึกเขาเหมือนขาดหายอะไรไป รู้สึกว่า นึกถึงคุณน่ะ นึกถึงช่วงเวลาดีๆที่มีระหว่างกันและกัน คุณมีพลังงานอิสระมากๆในช่วงเวลานี้นะคะ คุณน่าจะอยู่ในเวของการได้ทำอะไร เป็นอะไรในแบบที่อยากทำตามใจของเราอะ ก็เป็นสเต็ปในเวนั้นเนาะ คนคนนี้เขาน่าจะกำลัง คิดถึงคุณอยู่นะ เดี๋ยวเราไปกันต่อ ไปดูกันที่พลังงาน ไปดูที่พลังงานเพิ่มเติมนะ ว่า ถ้าในช่วงเวลานะคะ ช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ แนวโน้มแล้วก็ทิศทางของความสัมพันธ์เนี่ย มันจะไปเป็นบทสรุปในเวไหนบ้างเนาะ มาดูกันเพิ่มเติมพลังงานมันจะเป็นยังไงเอ่ย ชาวธาตุไฟแล้วก็คนที่กำลังสนใจคุณอยู่นะ มีการขอโอกาสทางความรักนะคะ มีคนเข้ามา ขอโอกาสทางความรักแก่คุณนะ มันจะมีการปรับตัว มีการปรับให้แบบ แมทชิ่งกันอะ มันมีจุดที่ balance กันนะ แต่เหมือนพลังงานมันมีการขอโทษ พลังงานการขอโทษ พลังงานการ healing นะคะ รักษากาย รักษาใจ รักษาความรู้สึก พลังงานที่ขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะ มนว่าเน้นไปทางการให้โอกาสทางความรักที่แบบ มันมีการเติมเต็มความรู้สึกกันอะมันมีพลังงานความใจฟูขึ้นมาพลังงาน10เหรียญเนี่ย เติมเต็มและให้บรรยากาศให้ความรู้สึกของ ความปลอดภัยอะความแบบ เป็นพื้นที่ safe zone ซึ่งกันและกันเป็นพื้นที่ที่มีความปลอดภัยประมาณนี้ พลังงานที่ขึ้นมาเนาะแล้วก็ พลังงานที่เป็นโอกาสพลังงานตรงนี้มนว่ามันเป็นเรื่องของการ balance ความรู้สึกbalance ทิศทางความรู้สึกต่างๆนะคะที่เกิดขึ้น การ support กันและกัน ประมาณนี้เนาะ ในรูปแบบของพลังงานที่ขึ้นมายังไงต่อใน step ไหนต่อนะคะมนมองว่าจะอยู่ใน step ของการเติมเต็มstep ของการเติมเต็มความรู้สึก นะคะให้มันเป็นไปใน way ในทิศทางที่โอเค ดีต่อใจประมาณนี้ เติมเต็มให้ความรู้สึกว่ามันเต็มมันฟูในความคิดในความรู้สึกของเรานะคะ ทิศทางพลังงานที่ขึ้นมาเนี่ยมนมองว่ามันจะมีการ heal นะ healing ความรู้สึกกันนะถ้าใครที่แบบเป็นคนที่มีประเด็นระหว่างกันและกันนะคะมันจะมีการ healing ความรู้สึกเกิดขึ้นมีการรัก ขอโทษรักษากายรักษาใจประมาณเนี้ย ทิศทางแนวโน้มเนี่ยยังไงก็น่าจะมีโอกาส ทางความรักเกิดขึ้นเนาะพยายามปรับพยายาม balance กันนะคะ ก็ภาพรวมโอเคนะมนว่าก็คุณน่าจะเปิดใจอยู่นะเดี๋ยวเราขอดู คำแนะนำจากไพ่หน่อยสิ ไพ่อยากบอกอะไรไพ่อยากบอกอะไรกับคุณบ้างคะชาวธาตุไฟคำแนะนำจากไพ่นะ ไพ่ขึ้น3ดาบราชินีถือถ้วยมี9ไม้เท้ามีพลังงาน9ถ้วยแล้วก็5ดาบนะคะไพ่อยากออกมาบอกถึงเรื่องพลังงานการฮีลความรู้สึกจริงๆคุณอาจจะต้องแบบปลดล็อกพลังงานอะไรเหล่านั้นเนาะบางทีมันจมอยู่กับบางอย่างมากแล้วมันแบบ เราต้องก้าวข้ามผ่านแล้วค่ะความรู้สึกอะไรแบบนั้น แล้วก็ในความสัมพันธ์เนี่ยอยากให้คุณแบบลองใช้เวลาในการแบบ ประเมินดูทิศทางแนวโน้มต่างๆเนาะกับสถานการณ์ที่ เกิดขึ้นนะคะว่ามันจะไปในเวไหนหรือว่าไปในทิศทางไหนได้บ้างนะ เพราะว่าพลังงานภาพรวมที่ขึ้นมาเนี่ยค่ะมันเป็นในลักษณะของ ทิศทางพลังงานของความรักความสัมพันธ์ที่ ถ้าอยากไปต่อนะมนว่าต้องประเมินดูสถานการณ์ให้ดีว่าเราก้าวไปใน step ไหนแล้วมันจะมีโอกาสที่มันโอเคสำหรับตัวเราเนาะไพ่ออกมาบอกว่าประเมินไปก่อนส่องดูความสัมพันธ์ไปก่อนนะคะ ในความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมนว่ามันยังมีในเรื่องของอุปสรรค ปัญหาหรือว่าข้อจำกัดบางอย่างอยู่ก็ให้คุณลอง ค่อยๆพิจารณานะคะให้ดีนะค่อยๆพิจารณาไปไม่ต้องรีบร้อนอะไร ลักษณะของทิศทางเหรอ มนมองว่าจะเป็นทิศทางเป็นพลังงานของการที่จะได้ มีโอกาสของการแสดงออกทางความรู้สึกทางความรัก ให้กันและกันได้รับรู้มากขึ้นนะคะความเป็นห่วงเป็นใยอะไรแบบนี้พลังงานขึ้น Queen of Cups ขึ้นมาเนาะ การให้มันจะมีการ take action ในรูปแบบนี้ก็อยากให้คุณแบบ แสดงออกในความรู้สึกของคุณได้นะแล้วก็ประเมินดูความสัมพันธ์นี้ไปให้มันอยู่ใน way อยู่ใน step ที่คุณ plan ที่คุณตั้งใจเอาไว้อะ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าทิศทางนะคะพลังงานมันจะ ไปใน step ไหนยังไงต่อนะ ก็ มาดูลัคนาราศีกัน พลังงานภาพรวมอยากให้คุณมีพลังงานความสุขนะในช่วงเวลานี้นะคะเพราะมันต้องบอกว่าพลังงาน happiness ขึ้นมาเนาะคือทำอะไรให้ตัวเรารู้สึกสบายใจแล้วก็มีความสุขนะ เราไปดูกันหน่อยว่านะคะจะมีลัคนามีราศีอะไรบ้างเนาะ ชาวพฤษภนะคะ เมษค่ะ กรกฎ แล้วก็ตุลนะประมาณนี้เนาะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะมันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ